สวัสดีครับทุกท่านเราก็จะมากินข้าวเช้านะท่านผู้ชม นี่นะ ก็จะมี หมู ทอดแล้วก็กุนเชียงทอดนะท่านผู้ชม แล้วก็จะมี ส้มตำนะฮะแล้วก็จะมีแมลงนะท่านผู้ชม อ่ะส้มตำมีแมลง แล้วก็มีไข่เป็ดนะฮะ แล้วก็มีกะเพรานะท่านผู้ชม มา กินข้าวด้วยกันนะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมไลน์ชาแนลมาเด้อ เอฟ ซี
กินข้าวด้วยกันข้าวเช้านะพี่น้อง กินข้าวเช้า เดี๋ยวไปเงี้ยวก่อน
ตาน้ำพริกเจ้าจะเอาไหม เอาไว้กินตอนเย็นก็ได้น้ำพริกอ่ะ น้ำพริกตาแดงอร่อยนะ ไข่ต้ม อย่าหาวเพื่อนกาอย่าหาวเพื่อน อย่าพาเยอะ เสะโกรเน่าละกาย โกรเน่าตะโรฮะ อืม
นะทุกท่านกินข้าว
อืม
อ้าว
ไม่รู้เรื่อง ปะเถอะ โลหนึ่งแม่เกียร์มีเกียร์โตเกียร์มันโลหน้าโลหลัง
นี่ก็เลย อืมดูดิ อืม หลงอยู่ไหนหลงอ่ะ อันนี้หลง มาเร็วหลง
เยอะอ้อจ้าวะ เจ้ากลัวเน่าละ
จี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  หยุดหยุด
อืม
นกหูหมา เออกล้องมันมิย้อยล้นนะ
คือเลยเนี่ยเดินเลย เนี่ยเดินกี่ประเภทเดี๋ยวไม่พูดแล้วนะ ฮะ คืออะไรเนี่ยกล้องอย่าพึ่งนะ มันจะแย่หามูกินอย่าพึ่งคือ เจ้ากลัวเน่าละ
อ่ะจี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  จีจีอันนี้อ่ะ จี อันนี้อ่ะ อืม อืม
โจะอาหารเถอะ
จีจี
รับยังหมอ รับตัวไหน
บายบาย
รับตัว
กินไหมอ่ะ
เดี๋ยว
เมงกีซอนได้มาจากไหน
ดีลง
จ้ะ
อ๋อได้เหรอ
อืม
โอ้ย
จำกี้นะ
แต่ระวัง
จำไม่เคยอืม จำกี้แต่ละวัน
เดี๋ยวเงาเปลืองไฟ
อืม ไม่โตไม่โตจะบดีนะไม่มีมาบึ้นอันสักเงียบไป
เลอะลงเลอะลง เอ้ยไม่ให้ลง
อ่ะคือล้วนไปบึ้นเขา เบื่อบางมาไปช่วย
ว่าดอกเป็นบากิเลียติดยิงกันนอน
ปืนกว่า
อืม อีเบื่อบอมาโต
ตะรองอ่ะ
อะไรนะ
ไปมีเข้ามาแล้ว
นี่เหรอ cái gì ra chúng mày màว่าบ้องบ่จนใหญ่เลยก็ไปอีว่าบ้องเลย เตะเลย
ไม่จบกระบุด
เจ้าก็บุญตรวจก็บุญมือมาทางบัตรละ แปะ
ก็เน่าแต่เรา โลนไหม
อยู่ได้
โลนไหม
อย่าหันดูดัง
จะเหมาะกันไหม
โอ้มึงอะไรมา
แน่เลยยายว่าอะไรยายอีบ่าอ๋อ เหมาะกันไหมยายว่าอีบ่าอ๋อ อ๋อแต่จะบุ้มให้กว่าบุเจีย ว่าไปใส่ กับพุ่นเจียอาจจะพวกมาให้จ้ะ ก็ได้คอเตาเจียสมัครด้วย ว่า ดงกว่า เอาไปอินกันแล้ว ก็บัตรออม
มันเอิญบัตรออมดงบัตรออมมันเนอะ
แล้วโอมิ คือเรื่องงานโตเนี่ยจะว่าก็ให้
บัตร มันเกิดไวแห่งก็แห่งเกิดเลย
ก็ไปก็เสียหายก็เสียเปียกมือก็ละไป นักเออเจมเปียหมดเตรียมตนเลย
หัวละเมื่อยละเครื่องตัดหญ้ายังเมื่อย
เออแบกก็หาพระพระว่ามาบุญดงสกีนะเบลกีบิกินะ มือมือหยดแปะ ก็ละจังออมดงก็จะมือจ้ะ
เบื่อจ้องให้ดูก่อนนะ มาว่า
เวลาอันเศษขยะเศษถุง แต่ลันเมียตัวอย่างนี้ตัวแล้วบุจัง
ที่ละยาว แล้วละ
เออไป อ๋อ นั่นก็จังไปกันไหนอยู่จ้ะ หมดป้าสปอก
ดูนะ
อืมจะน้อย จ่อว่าพอดี
แม่นะ
อืมอะไรวะ
เออ แค่จ่อว่าแต่เป็นเปียบนเจียมาใส่เยอะ
เออเกมมันต้องห่วงบอกแอ
แต่ว่ากี่หรอวะแค่จ่อว่าแต่พอดี
กันนี่แหละพุทธยะ
เขาเรียกจะมาเปลี่ยน
มาตลาดหาพวกรถ
อันจะบุกจับแหลกเกียบ ไอ้บุญบิ๊กเบนเลย
ติดน้ำปลา บวกรถ
เพื่อโอ้ติดยิงเลย หยุดกันนะยีเลย ติดเลียเลย เราจะเอ็มเจอนาว่าจะติดเซ็ต จะไม่ได้เกียร์บ้าน
<laughs> ดังไปจีนเนี่ยนะ
นึกเหรอ ลอง
ดูสนใจ
ลองเอ้ย
โรคเมื่อยจะกระเปะ
ลอง ทำอะไรลองฮะ
เบกมือ
เลยหน่อยที่นี้ ก็ พากินเลย เด้อ แล้วไปหน่วยเจ้า
มันก็รู้หัวขัวมันมันมันมูดอยู่ที่บ้าน อะไรเหรอ
นั่นแหละ
ขัวมันน่าดีนะ มันใจสว่างไงกับพ้นอะไร
อันนี้เป็นยัง
มันเป็นแกงใช่ไหม
เบอร์มันเก่งใช่มันไหนก็อีกการกีดมันมันก็จะเกยนะ
อืมเป็นเม็ดเลย
มันไม่เจอ
เท่านี้เองนะ
นี่มันจะมาเพื่อเซ็งตึงที่มันก็ปรนากันน้อย
อย่าเม็ด
โอ้โห ไอ้ยิงจะบีบจะเพียแกเนาะ
อืม
บีบจะมา